เมนูหมกปลาจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดหมกปลา หมกปลาขาวน้อย ปลาเปล่า นี่ที่เอียบไว้ท่านึ่ง แค่นี้ยังสิหมก แบบฟัก ฟักเดือดเลย ฟักแล้วไปหมก ตำใส่เครื่อง หัวมันบ่เอา โอ้ ยุงหลาย แหลกๆ เด้อเพื่อน มันบ่มีก้าง เสียงฟ้าก็ฮ้องเพราะฟ้า เดี๋ยวจะตัวใหญ่ๆ แล้วได้หลายส่ำนี้ละ
อ๋อ ลืมใส่ข้าวอีกแล้ว
สับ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 ให้มันละเอียด มันสิบ่มีก้าง มันสิเป็นก้างปลาขาว ปลาขาวมันเป็นปลาก้าง ก็เลยต้องสับให้มันแหลกๆ มันบ่เป็นก้าง โอ้ ตกไปนั่นเถอะเนาะ เรียบร้อย ใส่เครื่องแล้วเพื่อนๆ มีหอมแดง มีกระเทียม มีพริก มีตะไคร้จ้ะ ใบมะกรูด ก็ตำ อ้าว กระโดดออกไปแล้ว
ว่านมารอเสียงเสียงกันว่า ว่านนี่ว่า ความปวดเป็นผู้หญิง
โอ้น เขาสุมขยะอยู่ทางหลังบ้านพุ้น แล้วก็ปรุง ใส่น้ำพริก ใส่อันปลาแดก ใส่ผงชูรสเพื่อนๆ แล้วก็ตำให้มันอันเข้ากัน แล้วก็เอาไปใส่ใบตองหมกจ้า ไปเบิ่งนำกัน หมกปลาเด้อเพื่อนๆใกล้สิสุกแล้วล่ะ ปิดไว้อีกจักหน่อยก่อน ที่บ่ได้นี่ดอกเพื่อนๆเพราะว่าฝนมันตก สงสัยสิได้ซ้ำนี่ล่ะ ฝนกำลังตกโอ้ ตกดีคัก หมกปลาขาวซอย ฟักแหลกๆเอามาหมกใส่ใบตองเนาะ นะ
สู้ๆ
เอาจังสั่นมาใส่
หาว่าเห็นหาหน้าใส สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้กาสิมา สวัสดีจ้าวันนี้กาสิมาทอดไข่ด้วยจ้า
เปิดแล้วว่าเห็นบอกว่า ลืมแนม
มันสิหาที่เพชร กับข้าววันแรก ไม่เคยเฮ็ดกับข้าว จั่งซี้ เครื่องเยอะสะใจ ลูกชิ้นชีสแล้วก็หนังกรอบด้วยจ้าแล้วก็แครอทแล้วก็ เขือเทศ เยอะ
ของหวานเพื่อนๆบ่น้อยหนาน้อยหนาสุก
กรอดกระทะ
ก็มืดแท้น้อง
เดี๋ยวปรับแสงให้
พอแล้วพอแล้ว
นี่ไงพ่อยัง
มาเขียบสุกยับออกมันบางเงา เออสุกเลยจ้าสุกหวานหวาน กินมาแรงน้ำกันเด้อเพื่อนๆเด้อ
น้ำมันร้อนแล้วก็เทลงไป ขวดออกจากซอง เอ้ยขวดออกจากอัน ถ้วย ตักแพออกให้มันอันใหญ่ๆ ได้กินอิ่มๆจ้าพี่น้อง เครื่องแน่น โอ้รถแห่มาทางพี่ละพี่น้อง ตึมตึมตั้มตั้มเลย
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
โอ้ ไม่นะ ฝ่ายฉันจะเป็นไข่คั่วไปแล แล้ว
แล้วจ้าหมกปลาขาวซอย
หอม
หมกใส่ใบย่อพี่น้องใบย่อใบยอ
โอเคไข่คั่วไปเลยสิคะ
บอกแล้วว่าขัวกินแซ่บกว่า
ลงไปจ้าเครื่องปรุง ซอสฝาเขียว
แซ่บจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อเพื่อนๆ จากทอดไข่ก็เป็นขัวไข่
ฮ่าเครื่องมันแน่นเกินไปจ้าก็เลยต้องใส่จังซี่
โอ้ยปวดแห้งเนาะ กระเด็นกระโดดกระดอนกระแดนออกจากหม้อ
ใส่ถ้วย น่ากินมากเลยลูกชิ้นด้วย
กินนำกันเด้อจ้าข้าวแลงมื้อนี้ ยายหลานเฮ็ดแนวกินแลง หมกปลายั่วยั่วจ้า
ดังสุดๆ
หมกปลาหอมหอมเพื่อนๆหมกปลาขาว
ที่ความห้าวโลกห้าวเลย
เอามาบัดนี้ นี่จ้าสองเมนู มากินนำกันเด้อเพื่อนๆเด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มากินนำกันเด้อจ้าข้าวแลง
ว่าเป็นเฮ็ดหยังเงียบเงียบสองยายหลาน
หมกปลากับขัวไข่
เฮ้ยไหนบอกว่าทอดไข่
มัน
มันกลายเป็นขั่วไข่
เยอะท่าทางเทคนิค
เป็นสองเมนูจ้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณ FC
จิ้มเขาอ่ะ
เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าเด้อจ้าเด้อ
การที่หมู
กินข้าวนำกันเด้อจ้า
หอมมาก
คลิป บอกขออนุญาตมาใส่หนาจากร้อนมาเลยครับ
เอาขึ้นก่อน ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
โอ้
subscribe และกดติดตามในช่องของยายหลาน ชาแนลด้วยจ้านี่แหละกันบ๊ายบาย